คลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้มีการแนะนำหรือชักชวนในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีหรือว่าบิตคอยอะไรก็ตามนะครับผมเป็นเพียงการเล่นเกมเป็นการบอกภาพรวมรีวิวหรือ cast เกมนะครับพร้อมอธิบายจากประสบการณ์ของผู้เล่นนั่นเองเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลงทุนใน GameFi หรือเกม NFT นะครับควรศึกษาก่อนการลงทุนนะครับผมเพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับโปรดพิจารณากันไว้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาว Morning Moon Village นะครับผมวันนี้คริปโตEARN จะพาทุกๆคนนะครับมาอัปเดตข่าวๆของMorning Moon Village กันนะครับผมซึ่งเนี่ยอันนี้ก็คือเพจ Facebook ของ Morning Moon Village Official นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็เห็นข่าวนี้มาสักพักหนึ่งนะฮะ ก็คือข่าวการอัปเดตใหม่นะครับของ เจ้าตัว Morning Moon Village นั่นเองเนาะซึ่งเนี่ยนะครับผมเขาเพิ่มเริ่มโพสต์เท่าที่ผมเห็นนะเริ่มโพสต์เมื่อวันที่9นะครับ9ของ นี่ครับ9มีนาเนาะเนี่ยครับเขาก็บอกว่ามีการอัปเดตระบบใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือการตีบวกนั่นเองเนาะทำให้เจ้าตัวพวก จุดที่สวมใส่เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองเนาะโดยใช้วัตถุดิบจาก material นั่นเองเนาะก็คือเหมือนเอาแร่ทองแดงเอา พวกหนังอะไรมาตีบวกนะครับให้เราได้สวมใส่กันและแข็งแกร่งขึ้นอาจจะตีไม้ใช้ energy ได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจากรูปภาพเนี่ยก็จะมีพวกแร่ต่างๆนะครับผมนี่มาอัปเดตอัปเกรด ค้อนกันนะครับใครมีค้อนแบบอย่างนี้ก็ถือว่านำเพื่อนไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากวันที่9นะครับเขาก็มีข่าวอัปเดตมาอีกทีนึงว่าเนี่ยเขาจะมีป่าใหม่เข้ามานะ นี่นะครับผมป่าใหม่ชื่อว่า Heart of the Wild นะครับผมซึ่งเป็นป่าที่เรายังไม่รู้นะครับว่าเขาทำอะไรในวันที่10เนาะเขาก็อัปเดตโยนข่าวมาประมาณนี้นะครับผมคอมเมนต์ก็บอกว่า patch ใหม่ผมอยากเจอหมี <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ เราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ย ต้องอาจจะทำอะไรแต่ว่าอย่างน้อยนะครับหมดไตรมาสนี้ก็ต้องเข้าไตรมาสใหม่ถูกไหมอาจจะต้องทำให้มันจบกระบวนการโรดแมปไปอีกหนึ่งขั้นนั่นเองเนาะซึ่งทำให้เกมเนี่ยน่าตื่นเต้นมากขึ้นนั่นเองเนาะผ่านไปอีกนะครับวันที่12อีก1วันนะครับผมเขาบอกว่า Lumi Staking นะครับผม coming soon อ้าวโดยป่านี้เหมือนกันนะครับก็เป็น map น่าจะเป็น map Heart of the Wild นั่นเองแหละนะครับก็จะมีฟาร์มวัวตรงนี้นะครับมาให้เรา stake หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะคือการเอาลูมินะครับไปซื้อวัวมานะครับผม ซื้อวัวมาเสร็จแล้วก็เอานมวัวไปขาย อะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับการที่เราทำผลผลิตนั่นแหละนะครับอาจจะมี shop ในการซื้อวัวนั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่ง หลายๆคนก็เติบโตจากเกมนี้มาเหมือนกันนะครับนายทุนอะไรหลายๆคนที่ ได้กำไรจากเกมนี้มานะครับก็ถือว่าหลายๆคนก็ประสบความสำเร็จกับเกมนี้ไปแล้วนะครับ นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งวันที่12นะพอมาวันที่ 14 คือเมื่อวานนี้ครับเขาบอกว่า new NPC นะครับ coming soon นั่นเองเนาะจากข่าวเนี่ยก็น่าจะมีหนุ่มน้อยคนนี้นะ หนุ่มน้อยคนนี้นะครับหรือบุคคลท่านนี้นะครับผม NPC ตัวใหม่นั่นเองเนาะซึ่งนี่นะครับก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับ Blacksmith นั่นเองเนาะหรือช่างตีดาบอะไรประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นตัวละครใหม่หรือเป็นตัว NPC ตัวใหม่นะครับที่เอาไว้ย่อยตามที่ข่าวแรกนะครับบอกมานั่นเองเนาะหน้าตาเขาก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าว เมื่อวานนี้นะครับผมและวันนี้ครับผม Bitkub Morning Moon Village นะครับได้ปล่อยข่าวออกมานะครับว่านะครับผมเนี่ย Bitkub Chain นะครับ Bridge นะครับผมพร้อมเปิดให้ท่านได้ส่งเหรียญดิจิตอล LUMI ระหว่าง Bitkub Chain กับ BNB Smart Chain กันแล้วนะครับผมซึ่งโดยอัตราค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่1 LUMI ต่อ1ธุรกรรมนะครับผมก็ถือว่า สำหรับใครที่โอนเหรียญน้อยอาจจะไม่คุ้มแต่ถ้าใครเหรียญโอนเหรียญเยอะๆอาจจะคุ้มนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมคิดไว้ว่าทำยังไงถึงจะเอาเงินจาก Chain Smart Chain เนี่ย Binance Smart Chain เนี่ยมาเล่นเกมใน Bitkub Chain เหมือนกันนะครับซึ่งตอนแรกผมไม่รู้เรื่องข่าวนี้เลยแล้วก็แต่คิดไว้ว่าถ้ามีอันนี้ผมก็อาจจะ มาทำการสนใจกับเกม Morning Moon จริงจังแล้วนะครับผมเพราะว่าเราสามารถขุดเหรียญจากเกมอื่นนะครับแล้วมา stake กับเกม Morning Moon ได้นั่นเองเนาะเพราะว่า มันอยู่มานานเหมือนกันนะครับผมยังไว้ใจกับเกมนี้อยู่นั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของผมแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นความดีใจของผมที่ข่าวนี้มันออกมานั่นเองเนาะทำให้ผมแบบ ตื่นเต้นกับข่าวนี้จริงๆนั่นเองเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็ ประมาณนี้ครับมาอัปเดตข่าวคราวของเจ้าตัว Morning Moon Village นั่นเองเนาะก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ช่วยกันนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อๆไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมวันนี้นะครับคริปโตEARN ก็ขอลาตัวไปก่อนนอนหลับฝันดีครับบ๊ายบาย